วันนี้วันอังคารที่ห้านะฮะ โปรแกรมของเราวันนี้คือ อิสระ ก็คงจะ เดินเล่นไปไปมาแถวๆนี้แหละนะฮะฮิยาชิตะพาร์ค ก็เป็นห้าง ที่ทำครอบบนสวนเดิมฮิยาชิตะพาร์ค ก็จะแยกเป็นฝั่ง North ฝั่ง South นี่ ก็คือ ห้างข้างล่างยังไม่เปิดแต่ว่าสวนชั้นห้าข้างบนเปิดแล้วแล้วก็มี Starbucks คนไม่เยอะเพราะว่าวันนี้วันธรรมดานะฮะ บรรยากาศในร้านนะฮะ อบอุ่นน่ารัก มันคือ ช็อกโกแลตสโคนกับ ช็อกโกแลตปั่นใส่ Java chip
ดีช็อกโกแลตปั่น
ก็ถ้าไม่ใช่ร้านกาแฟ ไม่มีร้านไหนเลยที่เปิดก่อน สิบเอ็ดโมงนะฮะ ฟ้าคือแบบเคลียร์ไม่มีเมฆเลย ก็อันนี้ถนนโอโมเตะซันโดะนะฮะ มีร้านช้อปปิ้งเยอะแต่ว่าก็มาเดินถ่ายรูปได้มันเป็นแนว avenue สวยๆนะครับ นี่คือเขาต่อคิวเข้าห้างกันเหรอจ๊ะ โอ้ตรงนี้ก็เคยเป็นมุมฮิตอินสตาแกรมกันอยู่พักหนึ่งนะฮะ เองร้านที่เราตามหา On Tokyo Flagship Store นี่ On มีทุกรุ่น แต่ไซส์ที่เราต้องการไม่มี พนักงานเขาดูแลดีอ่ะน่ารัก ให้ความช่วยเหลือดี แต่เสียดายเราไม่มีไซส์ ได้กินลูกล็อบสเตอร์แล้ว ฟิน คือมันก็ไม่ได้อร่อยมากหรอกแต่ว่า มันก็ดีอ่ะที่ได้กิน โอ้ยเมฆสวย วันนี้น่าจะมีอีเวนต์ snowman ว้าว แดดแดดแดด ห้าแยก shibuya อาเกน ฟ้าใสปริ้ง ห้าแยก shibuya กลางแดดร้อน ดองกี้นะฮะ ร้านโปรดร้านประจำ ยากินิกุไล ต่อแถว ฉันอยากจะบอกว่ายากินิกุไลท์ที่ญี่ปุ่นโต๊ะนั่งสบายกว่าที่เมืองไทย ก็สั่งจากจอจอนี้ built-in เลยนะฮะ แล้วก็ ย่าง ในลิ้นชักก็จะมีตะเกียบกับ ผ้าเช็ดมือเช็ดหน้า ตาตาตาของเรามาแล้ว อิ่ม อร่อย ราคาก็สมเหตุสมผล เราจะไปวิ่ง ชดเชยวันอาทิตย์ที่เราไม่ได้วิ่งนะฮะ เดินมาได้ หนึ่งกิโลเมตรแล้ว อีกแค่ตอนนี้เราน่าจะเดินมาเกินครึ่งรอบแล้ว นี่ ตอนนี้เรามาถึงหน้า tokyo สเตชันนะฮะก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย วันพุธที่หกกันยายนนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราใน tokyo เรายังอยู่ที่ shibuya แล้วก็วันนี้โปรแกรมวิ่งของเราเป็น เดินชิวๆนะฮะวันพุธ ไปศาลเจ้าเมจิลุย อันนี้ด้านในศาลนะฮะ ก็สรุปสำหรับมาญี่ปุ่นรอบนี้ เราได้ออกกำลังกายตั้งสามหนนะฮะเอาแล้วนะฮะ จริงๆแล้วโรงแรมนี้เขามีชั้น บี หนึ่ง ด้วย บี หนึ่ง มีที่กดน้ำแข็งมีตู้กด แล้วก็ มีไมโครเวฟ ลากกระเป๋าตักๆลงไปตามทางนี้นะฮะสิ่งที่ชอบมากสำหรับญี่ปุ่นคือ เขาให้ priority คนเดินเท้า อย่างเราเดินเดินมาอยู่เนี่ยแล้วจะมีรถเข้าออกที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะต้องชะลอให้คนเดินเดินไปก่อน หรือทางม้าลายที่ไม่มีไฟแดงเงี้ย เราก็เดินชุบข้ามได้เลย ทุกคนที่ไม่ต้องจอดระวังคนข้ามถนน ข้างหน้าคือห้าแยก shibuya แล้วนะฮะ อ่าขามาเรามาด้วยรถไฟ Next ขากลับเราจะกลับด้วย Airport Limousine Bus นะครับ Bye bye tokyo Bye bye shibuya Until we meet again นะฮะมันช่วงนี้สิบโมงนะฮะชาวออฟฟิศเขาก็กำลังเพิ่งมาทำงานกัน นี่นะฮะ Airport Bus ของเราก็คือไปที่ฝั่ง West ชั้นห้า เพียงแต่ว่าตอนนี้เพิ่งแค่สิบโมงครึ่งเราจองรถไว้เที่ยวเที่ยงสี่สิบนะฮะดังนั้นเดี๋ยวเรา หาอะไรกินก่อนคาดว่ามิโดริซูชิเจ้าเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูบัตรคิวก่อนว่าคิว
Due to mechanical breakdown, we will guide you in order in which you are lined up on the bench.
โอเคนั่งรอ ก็คือเครื่องเสียเขาก็เลยบอกว่า นั่งรอแถว ถึงคิวแล้วจะถึงคิวแล้วอยู่หัวแถวแล้ว นี่เรานั่งโต๊ะเขาเลยให้สแกน คิว อาร์ เพื่อสั่งนั่นเอง โอเค ว้าว มันน่ากินมาก จะได้กิมัส กินอันนี้ก่อน กุ้งกัง ทูน่า ไข่นกกระทา อิ่มมาก อร่อยมาก แล้วก็ไม่แพงราคาสมเหตุผลนะฮะ มิโดริซูชิ ใครที่มาญี่ปุ่นก็ลองหาโอกาสดูมีหลายสาขานะฮะ อันนี้เรากินที่สาขา shibuya มาร์คซิตี้ ชั้นห้าเนาะเป็น ทางเข้าล็อบบี้ของโรงแรม shibuya เอ็กเซล เคยมาพักที่นี่ ตอนนี้พักไม่ไหวแพง ข้างหน้านี่ก็คือ สถานีรถบัส เดี๋ยวเรามานั่งรอเวลา เอาฝนตก คือสมัยก่อนที่เนี่ยมันจะเป็น ที่ขายตั๋วกับนั่งรอ เดี๋ยวนี้คือตั๋วขายผ่าน kiosk กับออนไลน์ ดังนั้น อันนี้ก็คือนั่งรออย่างเดียวเลย ก็สำหรับ Airport Link Bus นะฮะ เขาก็จะมีที่ให้โหลดกระเป๋าใต้เครื่องใต้รถ เขาเราก็บอกเขาว่าลง Terminal One นะฮะ นาริตะมันมีสาม terminal เนาะ เขาจะไปจอดทีละ terminal สาม สอง หนึ่ง นะพอถึง terminal หนึ่งเขาก็จะยกกระเป๋าออกมาให้เรา นะฮะระหว่างนี้เราก็ นั่งหลับเลย bye bye ห้าแยก shibuya วิวจากรถบัส Bye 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 tokyo ทาวเวอร์ ก็ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวมันต้อง ขึ้นสะพาน Rainbow Bridge อะไรเนี่ย ไปโอไดบะนะฮะ ด้านนี้ งามขนาด Bye bye Tokyo until we meet again. Bye bye ดิสนีย์แลนด์ เห็นป้ายแล้วว่านาริตะห้ากิโลนะ โอ้โห เขียวชอุ่มสวยมาก
So pretty.
อืม เขาก็จะจอดสามสองหนึ่งนะ การบินไทยเช็คอินที่ row F สิบสี่ห้าห้า นู้น row F นะฮะ การบินไทย row F น่าจะแถวยาวๆนั่นแหละ คือเราเช็คอินที่ตู้ kiosk แล้ว เดี๋ยวเราต้องโหลดกระเป๋า ที่ F แล้วก็มา bag drop นี่ น่ารัก คาบิคอน ก็ช็อป duty free ไปเรื่อยๆนะฮะ บางอย่างก็ถูกกว่าไทย บางอย่างก็แพงกว่าไทย ดูดีๆแล้วกัน อย่าลืมช็อปเพลิน จนลืมเวลาเดินไปที่ gate นะฮะ gate ของเรา สี่สิบเอ็ด ไกชิไฮ นู่นก็ต้องค่อยๆไปเนี่ย เพิ่ง สามสิบสอง เอง ไปเรื่อยๆ สมัยก่อนมันจะมีตู้กระชับปองให้ละลายเหรียญ ตอนนี้ไม่เห็นเลย มีแต่ตู้น้ำ เย่ ถึง gate สี่สิบเอ็ด แล้วจ้า เดี๋ยวหาที่สิงรอก่อน ก็น่าจะปิด vlog ทริป tokyo ของเราวันนี้นะฮะ <coughs> ก็เป็น tokyo หน้าร้อน ที่ร้อนมาก มีฝนบ้างนิดหน่อยแต่ไม่หนักเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นพายุ อ่ะ เดี๋ยวนี้ข้าวของใน tokyo ก็ แพงขึ้น ตามค่าเงินเขาที่ถูกลง นะฮะ แต่ก็ยังเที่ยวสนุกอยู่ดี อืม ไว้พบกันใหม่ บายบาย